สร้อยทองสวัสดีแม่แล้วใช่ไหมคะ อู้เก่งจังเลย หนูเก่ง สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้แดด จ้าเลยค่ะ วันนี้ตื่นสายค่ะ 2 คืนก่อน หลับหลับตื่นตื่น แขกเยอะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ ทำข้างนอก วันนี้จะปลูก ในบ้าน ปลูกมะลิ6ต้น ปลูกพุด1ต้น ปลูกพุด2ต้นครับลูก โอเค เดี๋ยวต้องไปเอาอาวุธมาก่อน รู้สึกว่าเมื่อคืนฝนตกหรือว่าไงเนี่ยค่ะ หรือว่าฝันไป มันก็ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเราฝันไป <laughs> จ้า ครับ อาวุธแม่อยู่ไหน อาวุธแม่อยู่ไหน โอ้พลไม่ซื้อข้าวโพดให้หนูลูก หืม เด็กก็ไม่ใส่น้ำให้หนู เดี๋ยวแม่ใส่น้ำให้หนูเนาะ นี่ค่ะ เหลืออีก 1 2 3 4ช่องค่ะ 4 5 6ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีวันเสร็จหรอกค่ะ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้ลูกเอากระถินต้นนั้นลงก่อน เพราะมันอยู่ในสวนเรา กระถินนี้ไม่ได้ เวลาโตแล้วก็จะมีเมล็ด เมล็ดก็จะ หล่นลงมาให้เราได้ถอนถอนถอน <laughs> จ้า วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ อุ้ย ตื่นสาย วันนี้เป็นเด็กตื่นสาย โอ้ย แต่ สดใส มาขอยา บัวบกโขดนี่ ใส่แผลดีมากค่ะ แทนว่านทิงเจอได้เลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ วันก่อน ไปขุดแขม ข้างกำแพง แล้วก็เอามือเอานิ้วไปโดนใส่กำแพง แสบ นิดเดียวเอง เราต้องระวังเพราะเราเป็นเบาหวาน เมื่อวานก็เลยไม่ค่อยได้ล้างจาน ล้างแต่ผัก <laughs> แต่ถ้าใส่นี่ตั้งแต่แรกก็แห้งแล้วค่ะ <laughs> เผลอลืมไปนิดเดียว เพราะเห็นแผลนิดเดียว แผลนิดเดียวจริงๆ <laughs> มองแทบจะไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวต้องพยายาม ขยับโต๊ะนี่ เพราะเราจะ ปลูกมะลิใกล้ๆหน้าต่างห้องเรา <laughs> ยางเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะ หาว่านทิงเจอ มาปลูกอีกสักต้น เพราะว่า เมื่อก่อนเคยมี เสร็จแล้วค่ะ โซนนี้ โซนของเรา โซนคนแก่ ใกล้ๆห้องนอนของเรา <laughs> มะลิจะได้หอม ถ้าปลูก นี่ก็ได้สองกระถาง แต่วันก่อนกระถางนี่ มีรอยคุ้ยแล้วเพื่อนๆเห็นไหม นี่ทองขาวค่ะ ฝีมือทองขาว เมื่อก่อนนี้เรา ถ้าปลูกแล้วก็ต้องเอามา ไว้บนโต๊ะค่ะ ข้างบนที่เขาคุ้ยไม่ได้ เมื่อก่อนทางโน้นค่ะ ทางข้างๆทาง สวนนะคะ อะไรนะ เราปลูก เอาตะกร้าไปใส่ ตีนตุ๊กแกนะคะเขาขึ้น ปาล์มพัดอะแล้วก็เอาตะกร้าเล็กๆนะคะ ไปแขวนไว้ให้เขาใส่ดินใส่ ดินใส่อะไรไว้กากมะพร้าวไว้ จะให้เขา ออกงอกแล้วก็จะได้เอามาปลูก ช่วยกันขึ้น คาบเอามาเล่นหมดเลย <laughs> น่ารัก <laughs> พี่สะใภ้เขา เมียของเชฟอาทิตย์อะ หน้าบ้านเขาก็ไม่มีอะ ว่า เดี๋ยวเสร็จหมดแล้วก็จะได้รดน้ำ แล้วเราก็ค่อยๆกวาดเนี่ยค่ะ กวาดใบไม้มาถมเขาเนี่ยค่ะปุ๋ย พี่สะใภ้เขาปลูก ไม้กระถางหน้าบ้านอะไม่มีหรอก พากันคุ้ยหมด <laughs> แต่พี่เขาก็รักหมานะ รักทุกตัวได้ใจไง <laughs> ได้ใจทุกตัว นานแล้วไม่มาหาน้องๆ พี่สะใภ้เขา งอนแม่งอนอะไรไม่รู้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็กราบกันเดี๋ยวก็งอนกันธรรมดา ต่างคนต่างยังไม่บรรลุ ยังไม่ อะไรนะ สำเร็จ ยังไม่บรรลุ ทำเท่าไหร่ <laughs> ได้แต่ฟัง <laughs> เราก็ยังมีอยู่ อารมณ์ รักโรค โกรธ หลงไม่มีแล้วค่ะ68แล้วนี่ ถ้าหลงก็จะหลงนะคะธรรมชาติ หลงต้นไม้หลงธรรมชาติ หลงเด็ก ไม่ใช่เด็กหนุ่มนะคะเด็กน้อย <laughs> หลงเด็กน้อยหลงหลาน <laughs> ขณะเด็กที่มาเรียนกับน้องพิมพ์ก็ยังรักเขาเลย สงสารเขา เรารักเขาเขาก็รักเราเด็กๆ ปราบเท่าไหร่ก็ออกมาอยู่เพราะว่าเขาวางไข่ไว้ใช่ไหมคะ เขาว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะคลานเข้าไปกินของเขาเอง เบียร์ค่ะ เดี๋ยวน้องพลมาจะให้น้องพลซื้อเบียร์สัก ให้แม่นะ สักสองขวด ถ้าซื้อเขาให้เขา เขาก็มากินหมด <laughs> มันมาดื่มหมด บางทีไม่ต้องซื้อก็ได้ รอ ที่เขากินไม่หมดอะ เยอะแยะ <laughs> ดึกๆ มาเขากินไม่หมด <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อค่ะ ทำไมลูก ฮะ ไม่มีอะไรเล่นเหรอ เอากล่องยามาฉีกเล่น หาขุด เนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่เอาอาหารให้ เอ้า ทำไมสีขาวแบบนี้ล่ะ อ้าว ทำไม Come on สงสัยต้องตับก่อน